ไขเคล็ดลับสูตรคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ สวัสดีค่ะ Kru CJ ผู้พาคุณแม่ go online ค่ะ วันนี้ได้กลับมาพบกันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ Kru CJ จะมาไขเคล็ดลับที่จะทำให้คุณแม่ทุกท่าน กลายเป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ค่ะที่จะเป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์มันไม่ยากนะคะ คุณสมบัติที่คุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์จะต้องมีคือ สวยดูโดดเด่นค่ะ ซึ่งความสวยและความโดดเด่นเนี่ย คุณแม่หลายท่านไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณแม่หลายท่านอาจจะบอกว่าฉันไม่มีเลย แต่คุณแม่รู้ไหมคะว่า คุณแม่สามารถเรียนรู้ได้ค่ะ Kru CJ มีเทคนิคเคล็ดลับมากมายที่จะมาสอนคุณแม่ให้กลายเป็นคุณแม่ที่ดูสวยสง่าค่ะ นอกจากสวยสง่าแล้ว เราจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้วยค่ะ คุณแม่ทั้งหลายจะต้องแสดงความสามารถให้โลกรู้ให้ประจักษ์ค่ะ ให้ทุกคนประจักษ์ว่าคุณแม่เป็นคนฉลาด คุณแม่เป็นคนที่มีความสามารถ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวลเช่นกันค่ะ Kru CJ สามารถสอนได้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วคุณแม่ทุกท่านจะต้องมีความมั่นใจนะคะ พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าค่ะ ซึ่งสิ่งทั้งสามนี้เราสามารถมาเรียนรู้ได้ค่ะ Kru CJ มีเทคนิคมากมายที่จะพาคุณแม่ go online ทำให้เป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ได้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ go online ก็ติดตามเพจ Kru CJ ไว้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow ไว้นะคะ แล้ว Kru CJ จะเอาเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ มานำเสนอให้เป็นประจำค่ะ ส่วนคุณแม่ท่านใดอยากจะเป็นเลยเป็นเร็วนะคะ ก็มา private coaching กับ Kru CJ ได้ค่ะ Kru CJ จะจับมือสอนแล้วก็ดึงความสามารถคุณแม่ออกมาค่ะ ที่จะทำให้คุณแม่เป็นผู้ทรงเสน่ห์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่ทั้งหลายได้รับทราบว่าคุณแม่ทุกท่าน สามารถเป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ได้ค่ะ แล้วคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาหรือมีความกังวลใจทางด้านใด ก็ส่งข้อความมาคุยกับ Kru CJ ได้นะคะซีเจยินดีให้คำปรึกษาค่ะ วันนี้ Kru CJ ก็มาฝากเทคนิคเคล็ดลับไว้ตรงนี้นะคะ ว่ามาให้กำลังใจคุณแม่ทุกท่านค่ะ ว่าคุณแม่ทุกท่านสามารถเป็นคุณแม่ผู้ทรงเสน่ห์ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ก็ติดตามเพจ Kru CJ ไว้นะคะ ครูจะนำเทคนิคเคล็ดลับดีๆมานำเสนอเป็นประจำค่ะ นี่ Kru CJ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย